สี่วิธีรับมือกับสงครามจิตวิทยาไซเบอร์อย่างมีประสิทธิภาพที่ต้องอาศัยการตระหนักรู้ในตัวเอง และรู้เท่าทันความคิดตัวเองด้วยนะคะ วิธีที่หนึ่งเลยค่ะ พัฒนาความตระหนักรู้ในกลอุบายที่บิดเบือนความจริง เพื่อมาเอาเปรียบเรา มีสติควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ด้วยนะคะ และต้องรู้วิธีการป้องกันค่ะ วิธีที่สองค่ะ กล้าและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ ให้ยากต่อการชักจูง ให้หลงทาง หรือเสียเปรียบเลยนะคะ วิธีที่สามค่ะ มีกำลังสติที่มั่นคง รับรู้ความรู้สึกและจัดเรียงความคิดในการตอบสนองกลับไป ต้องรักษาสภาวะอารมณ์ของเราให้สมดุลด้วยนะคะ วิธีที่สี่ค่ะ รู้ทันสถานการณ์อย่างมีสติ มีเหตุผลไม่วู่วามค่ะ รับฟังการสื่อสารภายใน เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง เมื่อรู้สึกมีบางอย่างผิดปกติ ระวังตัวกันนะคะ